มา พี่จะทำยังไงวะเนี่ย ประเด็นคือกดเลขสองไม่ได้ด้วย <laughs> จบแล้ว เอาสิยังไงครับ โย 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 เอาสิเอาสิ ทำลายฐานมันพวกเรา บึ้มบ้ายบัมกลางกระบาลหนูเลย <laughs> โหดโหด อย่าช่วยไว้เพื่อน อย่าช่วยทำลาย บัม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  บัมเป็นง่าย โอ้ยอุ้ยโอ้โหตก อือหือ บังอาจนักบังอาจนัก เอาระเบิดไปวางระเบิดไปวาง พี่เราจะลองไปวางด้านล่างฐานหนูนี่เป็นไงวะ อึบอึบอึบขึ้นไปขึ้นไปสีเขียวสี สีแดงจะพังแล้ว โย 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 โยยูฮู เอาโว้ยเอาโว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ บัมโอ้โห สีแดงกำลังไปวันพี่บอกแค่นี้ บัมโอ้โห แตกแน่ๆบัมยูฮู บัมยูฮู เอื้อพี่จะตายไหมเนี่ย ยูฮู ลากก่อยสีแดง อุ้ย ยังไงครับยังไงอุ้ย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 อือหือ บังอาจมาก พี่บอกแค่นี้ หนูสีอะไรอ่ะ หนูสีอะไรอ่ะ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่โอ้ยอุ้ยใครยิงวะเนี่ย ใครยิงพี่ปิวเลยวะ คนแอบร้อยเหรอแอบมีคนแอบร้อยเหรอฮึ
<laughs> หลอยอะไรในหน้าพี่แล้วเมื่อกี้
รอรอรอ โอ้โหยิงพื้นยิงพื้นเหรอโอ้ย พี่ไม่ยิงกันหนูแล้วนี่เนี่ย โอ้โหข้างหน้าโคตรเยอะเลย อือหือ ยูฮูยูฮู ยูฮูยังไงครับยังไง บัม บัมโอ้ย เอาที่รีบหลังหนูอะ บัม อุ้ยโอ้โหมันยิงบอมอัดพี่ตายเลย อันหกนี่มันคืออะไรอะอันหกนี่มันคืออะไร เอาแล้วเอาแล้ว บอกเลยบูกันมันบูกันมันจังหวะนี้ โอ้ยขึ้นยากจริง แมวแป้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 ว <laughs> เอื้อเอื้อ ขึ้นไปอือหือ โอ้โหขึ้นยาก
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยทำไมทำงี้อ่ะ
โอ้ ถ้าทำยังไงล่ะคะ หืม เรียบร้อยกำลังวางแบบนิ่มๆเลยนะเนี่ย อุ้ยแต่พี่ขึ้นไม่ได้แล้วว่ะ จบแล้ว บันไดพี่พัง แล้วพี่ได้มาเกิดข้างล่างซะด้วย เนี่ย
เตะเลย
เอื้อเล็บทีม ยังไงครับเนี่ย บุม พี่รู้ว่าพี่ขึ้นยังไง เอื้อ โอเค โอ้ยรำคาญไอ้นี่เนาะ แชท โอ้โห บางคนมันก็โคตรฉลาดเลย เอาสิเอาสิ หนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน ฮะ หนูยังไงอยู่ยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนกัน <laughs>
อ๋อ
เป็นไรตั้งใจกันแล้วตั้งใจเหรอฮะ
ดูฐานหนูสิไม่เหลืออะไรเลย โอ้ยโอ้โห
หาดูจะไม่เดือดแล้วเหรอ
โอ้โหตาย
อ้าว สีน้ำเงินชนะเหรอ เอาสีน้ำเงินแพ้เหรอ
แพ้
<laughs> พี่ชนะ <laughs> ยูฮู เอื้อ เต็มหน้าเต็มตาเลยนะ โอ้โห นี่อ่ะ
เอ้า
เอารีใหม่เหรอแมปใหม่ รอบใหม่ ปึ๊บ <laughs> โดนดาบเหรอฮะ โดนดาบกันเก่ง โดนดาบกันเก่งนะ โอ้โห โอ้โห ตีกันยับ อื้อหือวางระเบิดกันเก่ง ไหนวะ โอ้โหกดเลขสองไม่ได้เลยชีวิต อยู่ไหนวะเนี่ย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ จะวางของเหรอฮะจะวางของกันเหรอ โอ้ยมันลุมสีเขียวว่ะ โอ้ยแต่ลุมตีพี่กันอ่ะโอ้โหโหดเกิน อะไรกันครับเนี่ยหืม หืม หืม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  นี่อ่ะบึ้มกันไปหมด อ่ะ อ้าวทางขึ้นพี่อยู่ไหนเนี่ย เออ โอ้โหหืมหืมหืม ก็ตีนก็ตีนกันเหรอ มันรู้สึกว่าเหมือนตีพี่โดนลุมไงไม่รู้ เอื้อตายกันหมด โอ้โหเหมือนโดนลุมยิงไงไม่รู้ว่า ตีพี่ไปอยู่ไหนหมดเนี่ย ได้ แป๋ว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  แป๋ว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  โอ้โห <laughs> เละเละบอกกันดิ เละ ปิวปิวปิว นี่อ่ะนี่อ่ะ
แม่
นี่อ่ะจะมาลุมเหรอจะมาลุมเหรอ จะมาลุมเหรอ จะมาลุมเหรอฮะ ขอเหอะอืม สีแดงอ่ะ ขอสีแดงก่อนละกัน ยังไงสีเขียวก็จะไม่รอดแล้ว ขอตัดกำลังสีแดงก่อนละกัน นี่ไง นี่ไงไหลลงไปเลย เอ๊ะ ระเบิดไหมเนี่ย แป๊ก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  บัม แป๊ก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  บุ้ม ไม่ต้องขึ้นกัน บุ้ม แตกป่าวะ บัมไม่เหลือ <laughs> ว่าแต่พี่จะขึ้นไปไงเนี่ย
อะไรสีตัวเองอ่ะเออ
อะไร พี่ปล่อยสีเขียวแล้ว พี่มายำสีแดง
ไม่ใช่ หมายถึงว่ามีฝั่งหนูอ่ะมายิงหนูอ่ะ
อ๋อ
เพื่อ
<laughs> พี่ทำลายกำแพงฝั่งสีแดงอยู่เนี่ย บัม เป็นไงเละพี่บอกเลยว่าเละ สีตัวเองปล่อยแล้ว <laughs> บัม หมดกัน พี่บอกแค่นี้ บึ้มไม่เหลือ แม้กระทั่งทางขึ้นพี่ ทางขึ้นพี่ก็ไม่เหลือ ไหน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 ฮะ อะไรขึ้นเป็นไงวะเนี่ยข้างบนเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนอุ้ย เพื่อน โอ้โห โอ้ my god หาทางขึ้นดีกว่าตอนนี้ เละเละ อือหือ ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหขึ้นยากเหลือเกิน โอ้โห น่าจะขึ้นได้อยู่นะ อึ๊บโอเคขึ้นได้แล้ว แต่ทางขาด สีเขียวทางขาด เอ่อ อะไรกันครับเนี่ยฮะ หืม หืมหืม ยิงให้แม่น ยิงให้แม่นพี่บอกแค่นี้ นี่ไงพังพังหมด บัม นิดเดียวนิดเดียว ปี๊บ
เอ้ย
บัม หรือสีแดงทีมเงินเหรอ
ค่ะ
มาถึงสีพี่โดนลุมก่อนเลยอ่ะเย้สีแดงไปแล้วไปแน่สีแดงไปแน่หลุดแล้วเนี่ย
สีเหลืองเลยเอาสีเหลือง สีเหลือง
อุ้ยผ่านกระบาลเลยเมื่อกี้ดิ สีเหลืองใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่จัดให้ ได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วย นี่ไง
โอ้ยหล่นแล้วบ๊ายบาย
พี่ยิง พี่ยิงเสามันไง เรียบร้อย เออรถจะขึ้นจะขึ้นเป็นไงวะเนี่ย เออ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหพี่อยู่ไหนก็อยู่ใต้สีเขียวเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่เลย พี่กำลังหาทางขึ้นอยู่ดูสภาพสีเขียวดิดูได้ไหนเนี่ย อืมอือหือ ส่องไกลอย่างเดียวครับบอกเลยว่าส่องไกลอย่างเดียว อือหือ อือหือ แล้วหนูแล้วหนูปาระเบิดโดนเธอด้วยนะ โอ้ยหนูลงไปบู๊เลยเหรอ เอาเรื่องว่ะ
อี ถอย
แป๊บนึงสีแดงใช่ไหมได้จัดให้นี่ไอ้สีแดงไปทั้งแถบแล้วโอ้โห สีแดงร่วงหมดเลยเว้ย
สีเขียวพี่อยู่คนเดียวเหรอ
พี่อยู่ใครกับเพื่อนอยู่สองคนเนี่ย
อ๋อ เห็นเหมือนเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เหรอ พี่ยิงกับเพื่อนอยู่เนี่ยยิงสีแดงอยู่ ต้องยิงให้ทุกคนตายหมดอ่ะโอ้โหทีมทีมกันกันทีมกันก็ชนะอยู่แล้ว คือดูจากทรงก็รู้ละ แต่ไม่เป็นไรหนู
ก็ไม่แน่อะ
หนูชนะพอละพี่พี่ยอม เดี๋ยวพี่จะยิงคนให้หมด
อืม
เดี๋ยวพี่ช่วยยิงสีเหลืองให้ ปึ้มเขาให้ มันจะพังแล้วเว้ยจะพังแล้วเห็นแล้วหนู
อ้อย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 
อืมตอนแรกพี่คิดว่าสีพี่จะไปคนไปทีมแรกก็เนี่ย สีพี่โดนกระหน่ำหนักมากอะตอนแรกๆอะเอาแล้วหลุดแล้วเว้ยล่วงแล้วล่วงแล้วเว้ย เฮ้ย มันลงไปข้างล่างแล้วมันลงข้างล่างแล้ว มันต้องเอาให้ล่วงเอาให้หมดต้องเอาให้ล่วงให้หมด โอ้โห เอาซี่เอาซี่มา อือฮะฮะ นี่ไงนี่ไงสีเหลืองอาจจะเอาเหรอสีเหลืองฮะ ฮะ ฮะฮะ อ่าดีอยู่ดิเปิดเปิดบ้านสีเหลืองแล้วอ่ะ เอาสิ <laughs> ลุมกระทืบลุมกระทืบ ใครก็ปาระเบิดวะ เป้า บัม นิดเดียวสีเหลืองจะเทแล้ว ปิ้ว ปั๊บ กระทืบกระทืบ <laughs> หนูบอกหนูสายบู๊เหรอ
โอ้ยมันเกิดก่อนอะ
มันจะมีที่เกิดอยู่แต่พี่จะทำให้มันไหลลงมา นิดเดียวเองนิดเดียวเองเดี๋ยวมันจะไหลแล้วนิดเดียวเอง อะไรวะเนี่ย ปั๊บโอ้โหเสาไม่หักเป็นไปได้ยังไง ปึ๊บอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โดนแน่แน่จังหวะนี้ ปั๊บโอ้โหไม่หัก ครับ ปั๊มโหหลุดไปแล้วหนึ่ง มันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้ว มาบเขาให้เสาหลุดไปแล้วหนึ่ง พี่บอกเลยว่าพังแน่มันพังแน่มันเอ็นแน่มันเอ็นแน่ อืมโอ้โหนิดเดียวเอง กระทืบมันกระทืบมันไล่กระทืบเอา ไล่กระทืบมันไล่กระทืบมัน ยิงดิยิงดิ เออพังแล้ว ทีนี้ยิงด้านหลังมันอย่างเดียวอะ พับ บึ้ม ไม่พังเว้ยเฮ้ย อยู่นานว่ะ <laughs>
ฮะ
เออเอ้ยพังแล้วแถบหนึ่ง <laughs> มันจะไหลแล้วน่ะ ปั้มไม่ดุดแล้วเดี๋ยวเสาหรือโคนเสา อืม เออ <laughs> บอกเลยว่าขนาด
ลุมสีเหลืองอะ
ใช่รูปสีเหลืองมันกระหน่ำเลยอ่ะเอื้อโอ้โหพี่ลอย เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร พี่ลุมกระทืบสีเหลืองอย่างเดียวจังหวะนี้ เฮ้ยสีเหลืองจะไปแล้วน่ะนิดเดียวเอง บัมล่วงล่วงหมดล่วงหมดไหม กระทืบมันกระทืบมัน นี่ไง
โอ้ย ใครยิงเหรอเนี่ย
เอ้ย yellow ไปแล้ว ใช่ปะ yellow ไปแล้วปะยังนี่หว่ายังไม่ไปนี่หว่า
งั้นบอกงั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังผมยังยิงอยู่เลยแหละ กระหน่ำยิงมันดีกว่า นิดเดียวนิดเดียว มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วอืมโคนเสาล่วง <laughs> ทีนี้แหละพี่ก็ที่ตายแน่ เดี๋ยวคันนี้ก็สู้เว้ยเฮ้ย บอกเลยว่ามันอยู่ที่ใจล้วนๆพี่บอกแค่นี้ ของวันนี้มันอยู่ที่ใจล้วนๆเว้ยเฮ้ย อ่ายังไงยังไงยังไง เป็นสีที่โดนดุมสีแรกด้วยนะ อืมอืม
ของตัวเองไปพวกนี้
ทำไมทำลายตัวเองเหรอ อืม มุม บุ้ม วู้ เอาแล้วมันเว้ยเฮ้ยมันเว้ยเฮ้ย <laughs> พี่โดนกระทืบไปเนี่ย เอื้อเอื้อใจเย็นๆครับคุณพี่ ใจเย็นครับคุณน้อง คุณน้องใจเย็น <laughs> พี่พี่หายคนนั้นไอ้คนนั้นมันเพิ่งเกิดมาไม่กระเด็นเลยอะ ยังไม่ทันได้เกิดเลย เอาสิมามาสู้สุดสู้สุดใจอะพี่บอกแค่นี้ พี่สู้สุดใจอะ เอาสิเอาสิมา อึ๊บยังไง ก็มาดิครับ เอ้ย ยิงยากจัง เออ ยากโคตร กระสุนรีบปล่อยสิ ตอนนี้รู้สึกว่า พี่โล่งๆไงไม่รู้ว่า <laughs> ปั๊บไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็นแล้วเอ็นแล้ว ตายแน่ตายแน่ตายหาตายแน่หาตายหา มันวางระเบิดทำลายกันเองทำไมไม่เข้าใจ เพื่อ เพื่ออะไรกันครับเนี่ย ยิงไปเร็ว พังยากแฮะ พอยิ่งต่ำยิ่งยิงยากอะ
อ่า เอ
โอ้โหโอ้โหอะไรทับอะไรทับหัวอะไรทับหัวอะไรทับหัวอือหือ ตายเลยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยตกตกตก เออตายเลยอ่ะ <laughs>